หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง แกล้งกันไปมา ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆหยาดฝนโปรยปรายกลายเป็นม่านฝนไม่ขาดสายใต้ชายคาม่านด้านนอกห้อง มรกตถูกปลดออกละอองฝนกระเซ็นสาดใส่โต๊ะไม้ กู้เย่ยกมือขึ้นเท้าคางเอนกายลงบนเบาะที่ปูอยู่บนเก้าอี้อย่างเกียจคร้าน จ้องมองนิ่งไปที่บ่อน้ำซึ่งมีน้ำฝนตกใส่หัวห้าวถือจานผลไม้ที่นั่นแล้วมาวางไว้ตรงหน้านาง เมื่อนางสังเกตเห็นว่าฝนสาดลงบนโต๊ะไม้ทำให้เกิดละอองฝนกระเด็นใส่เยี่ยนางจึงเอ่ยปากเตือน แม่นางระวังเสื้อผ้าเปียกแล้วจะขึ้นจนป่วยได้นะเจ้ากะให้ข้าย้ายโต๊ะไม้ให้ท่านดีหรือไม่ ไม่ต้องฝนตกเบาๆจะทำให้ข้าสมองปลอดโปร่งลงไปเถิดไม่ต้องรออยู่ที่นี่แล้ว เยี่ยมององุ่นสดใหม่ในจานผลไม้อย่างเกียจคร้าน แต่ดูเหมือนความน่ากินของมันจะไม่สามารถกระตุ้นความอยากอาหารของ นางได้เลยนิ้วของนางวาดวงกลมบนโต๊ะเรื่อยเปื่อยอย่างไร้ความหมายฮวาห้าวและเยหยวนมองหน้ากันด้วยสีหน้าลำบากใจเยวะนอดมิได้ที่จะเกลี้ยกล่อมอีกครา แม่นางท่านจะต้องเข้ารับการประเมินแพทย์โอสถระดับสูงในอีกไม่กี่วันนี้แล้วหากท่านเกิดล้มป่วยขึ้นมา มัน จะส่งผลต่อการประเมินของท่าน หากต้องการเพลิดเพลินกับสายฝนขยับเข้ามาข้างในอีกสามก้าวก็ได้แล้ว เจ้ากะ แม้ปากเย่วหยวนจะเอ่ยเกลี้ยกล่อมในหญิงของตน แต่ในใจอดคิดไม่ได้ว่า ฝนตกหนักถึงเพียงนี้แผ่นฟ้าและพื้นโลกราวกับจะเชื่อมต่อกันแล้วมีอันใดให้ดูกันนะ เมื่อคิดได้ดังนั้นนางจึงมองออกไปข้างนอกการมองครานี้ทำให้ดวงตาของนางเบิกกว้าง นางชี้ไปที่ร่างสูงตรงท่ามกลางสายฝนแล้วอุทานเบาๆแม่นาง ท่านเห็นว่ามีคนยืนอยู่ตรงนั้นหรือไม่ กู้เยี่ยมองไปตามทิศทางของนิ้วอีกฝ่ายแม้ว่าร่างของอีกฝ่ายจะถูกม่านฝนพร่ามัวพัดผ่านแต่นางก็ยัง จำร่างที่คุ้นเคยได้อย่างรวดเร็วนางเม้มริมฝีปากบีบองุ่นแล้วยัดเข้าปากราวกับว่านางกำลังกัดเนื้อของใคร บางคนนางเคี้ยวอย่างแรงมีคนที่ไหนกันเจ้ามองผิดแล้ว เย่หยวนยืดคอของนางและมองอีกครา เมื่อเห็นเงาดาในสายฝนไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานาน นางเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าบางทีข้าอาจมองผิด มันน่าจะเป็นเงาของภูเขาปลอมกระมัง ถ้าเป็นมนุษย์ใครจะโง่ยืนตากฝนอยู่ตรงนั้นเยหยวนและฮวาห้าวยังคงยืนยันที่จะช่วยแม่นางย้ายโต๊ะ ไม้เยี่ยขยับบั้นท้ายนิดๆเพื่อให้สาวใช้ทั้งสองทำงานได้ถนัด นางพยายามบังคับตัวเองไม่ให้มองไปทางเงาที่แน่นิ่งไม่ไหวติงนั้นอีก เยี่ยงไรก็ตามสายตาของนางก็อดมิได้ที่จะมองไปที่ร่างบางท่ามกลางสายฝน กรอดแผนการทรมาน ร่างกายตัวเองหรือ แม่นางคนนี้จะไม่ยอมไม่โดนล่อลวงอีกหรอก อีกอย่างฝนในวันนี้ไม่สามารถฆ่าคนได้สัก หน่อยเขาอยากเปียกก็ให้เขาเปียกเสียให้พอใจหลิงเฉลี่ยเฉินยืนอยู่บนหินข้างสนามขนาดเล็กมองไปที่ร่างเล็กในห้องจากระยะไกล ถ้านั่งที่เกียจคร้านเคลื่อนไหวไม่ระมัดระวังใบหน้าเล็กๆที่ไร้อารมณ์ แม้ฝนตกหนักเขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความทุกข์ ของนางอย่างชัดเจน เขาสามารถเข้าใจความรู้สึกของนางได้นางเกือบถูกบังคับให้แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์นางคงโกรธและ กังวล โกรธฮ่องเต้ที่เขาไม่คิดถึงความช่วยเหลือเก่าๆของนางและนางยังต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย ของเจิ้นถั่วกงนั่นเป็นเหตุผลที่แผนการเกิดขึ้นเพื่อให้อื่นเมียวางยาอย่างเงียบๆคู่แต่งงานเสียชีวิตกระทันหันและปัญหาทั้งหมดก็จะหายไป น่าเสียดายที่แม่นางไม่ยอมปล่อยผู้ใดให้รอดจากเงื้อมมือ จะแก้แค้นแม้กระทั่งองค์ชายสี่คนอื่นมิได้โง่เมื่อทูตของแคว้นเหยียนเสียชีวิตและป่วยหนักติดๆกันผู้คนย่อมจะนึกถึงพิษที่อยู่ในตัว นางยังเด็กเกินไป ยังทำเรื่องเลวได้ไม่เก่ง เมื่อแผนหนึ่งล้มเหลวนางไม่มีความอดทนที่จะใช้วิธีซ่อนเร้นอีกต่อไป เมื่อจะทำแล้วต้องทำให้ถึงที่สุดต้องฆ่าถึงหน้าประตู ผลลัพธ์กลับพบว่าคู่แต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ของนางเป็นคนที่พูดอยู่เสมอว่าเขาจะรักนาง และดูแลทนุถนอมนางไปตลอดชีวิต นางคงตกใจ เสียใจ รู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกลวงกลายเป็นตัวตลก นางจะรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาพูดก่อน หน้านี้เป็นเพียงเรื่องโกหกหรือไม่หลิงเฉลี่ยเฉินตามครอบครัวของเจิ้นถั่วกงไปที่จวนเจิ้นถั่วกง แม้ว่าฝนจะตกแต่เขาก็สามารถหลบเลี่ยงผู้คุมกันของจวนเจิ้นถั่วกงได้อย่างง่ายดาย เขาก็เป็นเช่นนี้เขาเฝ้าดูครอบครัวของเจิ้นถั่วกงจากระยะไกล และดูแลนางอย่างใกล้ชิดเขามีความสุขแทนนางมาก ในที่สุดสิ่งที่นางปรารถนาไว้ในชาติที่แล้วก็สามารถได้รับใน ชาตินี้ ก่อนมาที่นี่เขาแอบมองไปที่พ่อแม่และพี่ชายของนางจากระยะไกล เมื่อได้เห็นด้วยตาของตัวเองว่าทุกคนไม่มีท่าทางรังเกียจหรือไม่ต้อนรับนางอีกต่อไป เขาจึงสบายใจขึ้นและจากมาเขารู้ดีกว่าการมองจากที่ไกลๆของเขาอาจทำให้นางรู้สึกหดหู่ใจเขาเองก็ทุกข์ใจยิ่งนักที่เห็นนางไม่มีความสุข เขามองเห็นนางไม่มีแรง แม้แต่จะนั่งให้ดีๆความสดใสร่างเริงดุจกระต่ายน้อยๆแสนชนหายไปจนสิ้นเห็นนางเป็นเช่นนี้เขาก็เป็นทุกข์หนักกว่าไม่รู้เท่าไหร่ อยากจะปลอบนางและอยู่เคียงข้างนางแต่ก็กลัวว่านางจะยิ่งโกรธและเสียใจ กู้เยวางคางของนางบนโต๊ะและหันไปดูร่างสูงท่ามกลางสายฝน ฝนตกหนักกระหน่ำขนาดนี้เขากลับกำลังยืนโง่ๆอยู่ตรงนั้น คิดว่าตัวเองกำลังเล่นน้ำฝนอย่างสนุกสนานอยู่หรืออย่างไร เหตุใดเขาถึงปรากฏตัวต่อสายตาของนางนางไม่ต้องการเห็นเขาตอนนี้ นางโกรธแล้วเคล็ดลับทรมานร่างกายมิได้ผลและเคล็ดลับชายงามก็มิได้ผลเช่นกัน กู้เย่หันหน้าออกไปนอนทับแขนตัวเองและปฏิเสธที่จะมองออกไปข้างนอกอีกหลิงเฉลี่ยเฉินรู้ว่านางเห็นเขาและการเคลื่อนไหวของนางที่หันศีรษะออกไปทำให้เขารู้สึกอึดอัด เล็กน้อยตอนนี้สิ่งที่นางไม่ต้องการเห็นที่สุดคือเขาใช่หรือไม่ กู้เขียนอนหนุนแขนนางมิได้เปลี่ยนอิริยาบถเป็นเวลานานไม่ใช่ว่าหลับไปแล้วใช่หรือไม่หลังจากนั้น ไม่นานมือของนางก็ชาถ้าลมพัดมาฝนจะสาดเข้ามาหรือไม่ นางจะหนาวหรือไม่ถ้านางนอนเช่นนี้ หลังจากดูเงียบๆสักพักก็พบว่าแม่นางยังคงนอนนิ่งอยู่บนโต๊ะหลิงเฉลี่ยเฉินไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เขาสะกิดเท้าเบาๆบนหินและใช้ใบบัวเป็นฐานตั้งหลักเขากระโดดสองสามคราและค่อยๆร่อนลงบนสะพาน เสื้อผีใหญ่ที่ปูอยู่ในห้องน่าจะเป็นสิ่งที่แม่นางชื่นชอบที่สุด ยามเย็นของฤดูร้อนที่นี่มีลมพัดแผ่วเบานอนดูท้องฟ้า อากาศเย็นสบายแต่ที่นี่หันหน้าเข้าหาน้ำความชื้นสูงเกินไปแม่นางสั่งซื้อกระจกขนาดใหญ่ในเรือนอินเงิน โดยบอกว่าจะทำเป็นห้องอุ่นตรงนี้ก็ติดบานเลื่อนกระจกอยากตากลมก็เปิดประตูพอหนาวก็ ปิดประตู ใครให้ท่านเข้ามา แม้ว่าท่านจะเป็นถึงหนึ่งอ๋องผู้สูงส่งของแคว้นเหยียน แต่ท่านจะบุกรุกเข้าไปใน บ้านเรือนของผู้อื่นตามใจชอบมิได้โดยเฉพาะที่นี่เป็นถึงจวนถั่วกงออกไปมิฉะนั้นข้าจะแจ้งทางการให้จับกุมท่าน เสียงของเยี่ยเหมือนเสือน้อยที่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น มีความดุร้ายแต่ก็ไม่สามารถทำให้ผู้คนหวาดกลัวได้ เลย ตราบใดที่มันทำให้เจ้าระบายความโกรธได้จับข้าไปที่คุกลอยฟ้าก็ย่อมได้ผมสีดำของหลิงเฉลี่ยเฉิน ถูกรวบไว้แน่นเปิดใบหน้าหล่อเหลาของเขาเขาสวมชุดคลุมสีดำเผยให้เห็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงสวยงาม เขาเปียกโชกไปด้วยสายฝนเขามิได้ดูอับอายแต่ดูน่าสงสารมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตาที่สวยงามอย่าง ไม่น่าเชื่อของเขาที่เปล่งประกายด้วยแสงแห่งการวิงวอนทำให้ผู้คนอดมิได้ที่จะทำให้ตัวเองใจอ่อนลง กู้เย่ชำเลืองมองเขานางพยายามอย่างที่สุดที่จะละสายตาออกจากเขาและพยายามบอกตัวเองว่า อย่าใจอ่อนอย่าใจอ่อนนางหันหลังกลับไม่กล้ามองเขาและตะคอกอย่างเย็นชาท่านคิดว่าข้าไม่กล้าหรือ พี่สองของข้าเป็นรองผู้บัญชาการของราชองครักษ์ของเมืองหลวงคนที่พวกเขาจับกุมก็คืออาชญากรเช่นท่าน ใช่ ข้ามันเป็นคนเลวข้าทำให้เจ้าเสียใจและทำให้เจ้าโกรธพี่เฉินไม่ดีเองทั้งหมดเป็นความผิดของพี่ เฉิน บอกมาเถอะว่าอะไรที่จะสามารถทำให้เจ้ารู้สึกดีขึ้นได้ขอเพียงเจ้าหายโกรธข้าให้ข้าทำอันใดก็ได้ เสียงของหลิงเจเหวียนเฉินแผ่วความอบอุ่นและเสียงฝนนอกหน้าต่างกลายเป็นเพลงประกอบของเขาในทันที